มีช่องทางหรือว่ามีวิถีของเงินน่ะมาจากหลายช่องทาง
อืม
มันเลยทำให้พูดได้ว่าชาวราศีมังกรมีเงินมาก
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
ชี้ดว ง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ดาวเกตุร่วมดาวเสาร์ชาวราศีมังกร
มีเงินมาก
มีเงินมาก
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอนอาจารย์หมื่นอาจารย์ศรีสอบถามคิวที่แอดมินได้นะคะ ตาม ID Line ด้านล่างค่ะ
ดาวเกตุร่วมดาวเสาร์นะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ตามแคปชั่นที่เราบอกไว้ก็คือชาวราศีมังกรมีเงินมากนะครับ
อืม
มันก็ไม่ได้บอกว่าจะมีเงินเยอะอะไร ตามแคปชั่นแต่ว่าให้ดูดี
อืม
คือจริงๆคือมันมีช่องทางหรือว่ามีวิถีของเงินน่ะมาจากหลายช่องทาง
อืม
มันเลยทำให้พูดได้ว่าชาวราศีมังกรมีเงินมาก มีเงินมีรายได้จากหลายช่องทาง
อืม
แต่ว่าแต่ละช่องทางนั้นจะเป็นช่องทางเดิมๆช่องทางเก่าๆงานที่เราเคยทำคนที่เราเคยร่วมงานด้วยแต่มันเป็นงานที่ชาวราศีมังกรต้องลงมือด้วยตัวเอง ต้องไปหาด้วยตัวเองต้องเข้าไปคุยด้วยตัวเอง ช่วงนี้เทรนด์ งานนี้กำลังมาโปรเจกต์นี้กำลังมาสนใจ เพื่อนคนนั้นทำคนนี้ทำรู้จักกับคนนั้นคนนี้เราต้องเข้าไปดิวเองไปติดต่อเองนะครับถึงจะเกิดประโยชน์นะครับแต่รายได้แต่ละงานที่เราได้มามันถือว่าเป็นรายได้ที่คุ้ม
อืมอืม อืม
สมมุติว่าโปรเจกต์เดียวกันโครงการเดียวกันงานเดียวกันคนอื่นทำได้20 บาทชาวราศีมังกรทำมันอาจจะได้25หรือ 30มันมีเกณฑ์อย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
แต่ปัญหาก็คือรายจ่ายมันก็เยอะตามเหมือนกันนะครับรายจ่ายระหว่างทางหรือว่าการลงทุนระหว่างทางของชาวราศีมังกรจะเยอะกว่าคนอื่นเสมอ
อืม
อันนี้ไม่ได้เฉพาะตอนนี้นะ โดยธรรมชาติชาวราศีมังกร เวลาทำอะไรเนี่ยเพื่อความ perfect ยินดีที่จะจ่ายแพงกว่าคนอื่นมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นรายได้เยอะแต่รายจ่ายก็เยอะนะครับแต่รายจ่ายมันเป็นรายจ่ายที่ชาวราศีมังกรสามารถ
อืม
control ได้ว่า จะจ่ายมากหรือจะจ่ายน้อย
อืม
แต่ถ้าชาวราศีมังกรดูแล้วก็น่าจะรู้แหละว่า เราจะได้เท่านี้เราควรจะจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหานะก็เพราะว่าถือว่าอยู่ในจุดที่เรา
อืม
control ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดนะมันมี
อืม
trick ของชาวราศีมังกรคือชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใจถึงใจกล้าใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ก็คนประเภทเดียวกันอ่ะ จะเจอคนประเภทนี้เข้ามาสนับสนุนเข้ามาเสริมให้ชาวราศีมังกรอ่ะมีความกล้ามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
มีความตั้งใจมากขึ้นที่จะลุยที่จะทำที่จะทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้ามา
อืม
คำว่าสักอย่างนี้ไม่ใช่อย่างเดียวนะสักหลายๆอย่างนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรสรุปเลยก็คือมีเกณฑ์ที่จะมีเงินมากจากหลายช่องทางมีเกณฑ์ที่จะมีเงินมากจาก คนจำนวนมากจากสังคมจากการเข้าหาสังคมจากการเข้าหาคนแล้วเกิดผลประโยชน์
อืม อืม
คราวนี้มาดูไพ่น้องแอนครับว่าจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้าง
ชาวราศีมังกรช่วงดาวเกตร่วมดาวเสาร์นะคะจะเจอเรื่องอะไรจะพบจะเจอเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีและมีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังคะชาวราศีมังกรนะคะใครที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบหรือว่าในงานของคุณมันต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องความเรียบร้อยหรือตรวจรับรองงานของคุณนะคะหรือผ่าน
อือหือ อือหือ
QC แบบเนี้ยในช่วงนี้เองไพ่บอกว่าเรื่องที่ดีคือมีเกณฑ์การปะทะทะเลาะเบาะแว้งหรือการแบบมีอารมณ์ใส่เข้าหากันแต่ว่ามันจะจบลงด้วยดีถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ก็คือชาวราศีมังกรจะต้องระมัดระวังอารมณ์ค่ะอารมณ์ของการที่เราแบบว่าตรวจสอบมากจนเกินไปหรือในสายงานของคุณเนี่ยพอมีใครมาตรวจสอบของคุณแทนที่คุณเนี่ยจะอธิบายด้วยเหตุและผลแต่คุณกลับไปอธิบายด้วยอารมณ์แบบเนี้ยจากที่พออธิบายด้วยอารมณ์มันกลายเป็นมันจะไปจบแบบ
อืม
ไม่สวยอะจบยากก็ยากอยู่แล้วนะแต่กลายเป็นจบไม่สวยอีกอย่างหนึ่งชาวมังกรบอกว่าเรื่องที่คุณกำลังแบบสงสัยอยู่หรือมีปัญหาอะไรกันทั้งในครอบครัวในการทำงานมันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไพ่บอกว่าแต่ถ้าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ต้องอาศัยความเป็นผู้ใหญ่หรือต้องอาศัยผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
อืม
หลักๆก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์การสนทนาบางทีการทำงานถ้าเป็นสายงานที่คุณจะต้องไปออดิตคนอื่นไปตรวจสอบคนอื่นเนี่ยให้ดูที่เอกสารเป็นหลักอย่าไปดูที่อารมณ์หรือป้องกันให้ระมัดระวังการวิวาทะจ้ะเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมังกรนะคะระมัดระวังการที่ถูกชักชวนไปในทางที่ไม่ดีหรือมีใครมานำเสนอแต่ว่าชาวมังกรเนี่ยก็ปฏิเสธได้แต่ว่าจะมีคนที่มานำเสนออะไรแล้วมันไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาเท่าไหร่นักแต่ชาวมังกรก็ปฏิเสธได้หรือว่าไพ่แนะนำว่าให้รู้จักปฏิเสธถ้ารู้สึกว่าไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาหรือทำไปแล้วเสียหายมากกว่าได้ค่ะ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะมีเกณฑ์ที่ตอนนี้ชาวมังกรจะได้รับมอบหมายให้ถืองานสำคัญหรือว่าเป็นที่เพ่งเล็งแต่เป็นที่เพ่งเล็งในที่นี้คือเป็นที่เพ่งเล็งแบบว่าผู้ใหญ่จะให้คุณเนี่ย present งานเยอะๆหรือในเนื้องานของคุณเนี่ยคุณต้อง present งานเยอะๆไพ่บอกว่าถ้าตอนนี้อยากจะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานคุณต้องรู้จัก present งานหรือว่าคุณต้องประสบความสำเร็จเรื่องอะไรสักเรื่องนึงก่อนแล้วคุณถึงจะได้ รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ส่วนแคปชั่นบอกว่ามีเงินมาก อย่างนั้นแอนขอถามไพ่เลยว่า ชาวราศีมังกรจะมีเงินจากอะไร ชาวราศีมังกรค่ะ หลังเดือนเมษายนไปแล้ว โดยเฉพาะใครที่ทำบุญในช่วงเดือนเมษายนนะคะ บุญกุศลจะช่วยสนับสนุนทำให้มีช่องทางการเงินเข้ามา แล้วก็การมีเงินมากค่ะ เขาบอกว่ามากก็คือมากมากแบบ มากจริงๆ แต่เปิดมายังไงก็เป็นเรื่องของการทำบุญ แล้วก็เงินที่มากนะ พี่หมื่นบอกว่าเงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางใช่ไหมคะ ในอีกอย่างหนึ่งค่ะ เงินที่เป็นผลประกอบการรายปี เงินปันผล ถ้าคาดหวังเงินตรงนี้อยู่มีเกณฑ์ที่จะเงินเข้า หรือส่งประกันอะไรไว้แล้ว ตอนนี้ถึงรอบปันผลพอดี คุณก็จะได้เงิน
ชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้มูขึ้นฝันแม่น เซนส์แม่นนะครับอยากให้ชาวราศีมังกรเนี่ย บูชาหรือว่าขอพรจากพญานาคจากพระนาคปรก นะครับจากพระเกศนะครับหรือฝันอะไรแล้วมั่นใจปุ๊บเสี่ยงโชคเลยนะครับแล้วก็ทำบุญอุทิศถวายเทวดาประจำตัวของตัวเองเนี่ยบ่อยๆ หรือถ้าเป็นไปได้ก็สามารถปฏิบัติ ทำสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ยก็จะเสริมให้เซนส์ให้ ตัวเราน่ะแน่นขึ้นแม่นขึ้นนะครับ
ช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะคะ ดาวเกตุร่วมดาวเสาร์จะขอพรอะไรดี ไพ่ใบที่1ค่ะ และไพ่ใบที่2ค่ะ
เลือกนะครับว่าจะเลือกข้อ1หรือว่าเลือกข้อ2นะครับ
1 2ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ การเลือกไพ่ใบที่1ค่ะ ใครที่คาดหวังให้มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่าในการเรียนการศึกษา อยากได้เรียน อยากได้ทุนเรียน หรือว่าอยากได้ความรู้ อยากได้วิชา อยากได้รับความเมตตานะคะ ถ้าคุณคาดหวังเรื่องนี้อยู่ ให้ขอพรเรื่องนี้ค่ะ แล้วคุณจะสมหวังสมปรารถนาค่ะ ส่วนไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2 ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังมีปัญหาทั้งปัญหาภายในครอบครัว ปัญหาภายในทีมงานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือปัญหาระหว่างคุณกับผู้ใหญ่ ทั้งในที่ทำงานก็ดีหรือว่าในครอบครัวก็ดีนะคะ แล้วอยากจะผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยดี ไพ่บอกว่าให้ไปขอพรเรื่องนี้ คุณจะมีกำลังใจดีๆ หรืออย่างน้อยคุณจะได้เห็นค่ะว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วคุณก็จะผ่านเรื่องนั้นไปได้ค่ะ
อยากจะแนะนำอีกอย่างนะครับให้ชาวราศีมังกรเนี่ยทำบุญด้วยเงินสดเยอะๆนะครับเน้นทำบุญด้วยเงินสดแล้วก็ทำด้วยตัวเองอย่าฝากนะครับ
ก็ขออวยพรชาวราศีมังกรนะคะ มีเงินมาก เงินมากในที่นี้ก็ขอให้เข้ามาเป็นจำนวนเงินที่มากและโอกาสที่มากเพื่อที่ชาวมังกรจะได้มีช่องทางรายได้หลายๆช่องทางค่ะ
ขอให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จนะครับ มีรายได้มีเงินมาจากหลากหลาย ช่องทางนะครับ แล้วก็ ไปติดต่อที่ไหนก็ขอให้เกิดผลประโยชน์นะครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ